สนับสนุนโดยสถาบันอาหาร กระทรวงอุตสาหกรรม
คุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของการวิเคราะห์เจาะโลกในรายการ WORLD FOCUS VIP ข่าวดังคนเด่นนะครับ ในวันนี้เราจะชวนคุณผู้ชมไปสัมผัสกับเรื่องราวที่น่าจะต้องให้ความสนใจจับตามองว่าโลกในรอบปีใหม่นี้เนี่ยนะครับ มีอะไรที่ควรจะต้องใส่ใจเป็นพิเศษกันบ้างเนี่ยนะครับ แน่นอนครับ คนที่จะมาให้รายละเอียดเรื่องนี้ ท่านเป็นคนที่คลุกคลีอยู่กับวงการข่าวมาไม่น้อยกว่า 40 ปีครับ ปัจจุบันก็เป็นบรรณาธิการบริหารหนังสือพิมพ์ Bangkok Post คุณพิชายชื่นสุขสวัสดิ์ครับ สวัสดีครับพี่พิชายครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เราควรจะต้องให้ความสนใจกับเรื่องอะไรบ้างสำหรับปีนี้เพื่อชีวิตจะได้มีความสุขครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่านะฮะ
<laughs> ครับ
เราอยากจะพูดถึงเรื่องสถานการณ์ในยูเครน
อืม
นะฮะ
ครับ
ซึ่งปลายปีที่แล้วก็เริ่มมีข่าวกันมาโดยเฉพาะในแง่ของรูเบิล
ใช่
ที่ค่าของรูเบิลนี่มันตกมันหายไปเกือบ 50%
ครับ ตกลงไอ้ยูเครนเนี่ยรัสเซียไปสนับสนุนกบฏหรือว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว แล้วมันจะเลื้อรังมาถึงปีนี้
จริงๆมันไม่ใช่ปลายทีแล้วเราเท้าความไป background นิดหนึ่งแล้วกัน
ครับ
มันเริ่มตั้งแต่ปีพฤศจิกานะฮะปี
ครับ โอ้โห
56 ตอนนั้นยูเครนมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ แล้วก็ประธานาธิบดีตอนนั้นวิกเตอร์ยานูโควิชเนี่ยนะฮะต้องตัดสินใจไปสองทางเอาง่ายๆเลยนะฮะ
อืม ครับอืม
หนึ่งเข้าร่วม EU
อ่า
หรือไม่
ครับ
นะฮะหรือสอง รับเงินจากรัสเซีย
อืม
ประมาณถ้าจำไม่ผิดนะฮะ
ครับ
15,000 ล้านเหรียญ
ครับ
เงินสนับสนุนเนี่ยนะฮะ
อืม US นะฮะ
ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยจะมีประชาชนซึ่งเห็นด้วยอยากจะให้
อยากจะเข้าไปร่วมกับ EU ครับ
ยูเครนเนี่ยเข้าไปใน EU นะฮะแต่มีอีกส่วนหนึ่งเพราะว่ายูเครนกับรัสเซียเนี่ย
อืม ใกล้ชิดกัน
ใกล้ชิดกันมากในประวัติศาสตร์นะฮะเอาล่ะฮะประธานาธิบดียานูโควิชเนี่ยแกตัดสินใจเข้าข้างรัสเซียนะฮะไม่เข้ายูเครน
ครับ อืม อืม ครับ
ปัญหาคือว่าก็เริ่มมีการประท้วงกัน
อ๋อ
ประท้วงในเคียฟนะฮะในยูเครนขึ้นมา
ครับ ขับไล่ประธานาธิบดี
ขับไล่ประธานาธิบดี
ครับ
มีการต่อสู้กัน
อ่า
มีการยิงกัน
ครับ
มีการกล่าวหาว่าประธานาธิบดีเนี่ย
อืม อืม
เอาทหารเอาคนมายิง
ครับ
นะฮะ
อืม
ผลสุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะ ยานูโควิชเนี่ยก็ลี้ภัยออกจากรัสเซียไป
อ๋อครับ
นะครับเสร็จแล้วมีการตั้งรัฐบาล
ครับ
ใหม่จากฝ่ายค้านนะฮะซึ่งมีการเลือกตั้งในถ้าจำไม่ผิดนะฮะ
อืม ครับ อืม
25 พฤษภาปีที่แล้ว
ปี57
แต่ขณะเดียวกัน รัสเซียเนี่ยก็เริ่มมีการเอาทหารมาที่ชายแดน
มาตรึงชายแดนครับ
นะฮะมีการเอ็กซ์ไซส์
อะฮะ ครับ
นะครับ
<chuckles> ซ้อมรบ <chuckles> อะฮะ
ซ้อมรบแล้วก็ มันเหมือนบ้านเรานิดนึงมั้ง
ครับ
มี ชายชุดดำ
อืม อ๋อมีชายชุดดำ
มีชายชุดดำครับเข้าไป
<chuckles> ครับ
ยึด สถานที่ราชการบ้างอย่างนี้อย่างนู้นบ้าง
อา ครับ
สหรัฐก็ไม่พอใจ
อื
นะฮะ
ม
สหรัฐกับ EU และตะวันตกนี่ก็ไม่พอใจตรงนี้นะฮะทางตะวันตกนี่ก็มีมาตรการทางเศรษฐกิจขึ้นมา
ครับ อา ครับอืมอะฮะ
เป็น sanction นะฮะกับ นักธุรกิจรัสเซีย
อืม
ซึ่งใกล้ชิดกับประธานาธิบดีปูติน
ครับ
นะครับ
อืม
30 กว่าคน
ครับ
นี่แหละฮะปัญหาขึ้นมาตรงนี้
อืม
เสร็จแล้วเนี่ยถ้าจำได้ไหมฮะปลายปีที่แล้วเนี่ย
ครับ อืม
ราคาน้ำมันเริ่มตก
ใช่
นะครับ
ครับ
แล้วก็ตั้งแต่ต้นปีของปีที่แล้วเนี่ย
อืม
ราคาของรูเบิลคุณค่าของราคาไอ้รูเบิลเนี่ย
ครับ
ก็ถดถอยตกลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงประมาณเดือน
เออ
ธันวาถ้าจำไม่ผิด
ครับ
เหลือแค่ 50% ของมูลค่าเก่าในรอบ 16 ปีไม่เคยตกต่ำขนาดนี้
อะฮะ ครับอืม
นะฮะ ก็มีปัญหาขึ้นมานะฮะเหตุผลที่พูดกันตอนนี้คือว่า
อือฮึ
ผลของการตกของยูรูเบิลเนี่ยก็ยังมีผลสำหรับปีนี้ด้วย
อืม ใช่
นะฮะ
ครับ
มีผลยังไงเอาอย่างนี้ดีกว่านะฮะประเทศซึ่งค้าขายกับยูเครนถ้าอยู่ในแถวโซเวียตมีผลแน่นอน
อือฮึ อ๋อ
แต่ขณะเดียวกันประเทศอื่นในตะวันตกนะยกตัวอย่างจะเป็นสหรัฐ
อืม
นะฮะการ export นะ
ครับ
เอาสินค้าขายเข้าไปในยูเครนก็ประมาณ 9% ของ GDP
ครับ
ญี่ปุ่นประมาณ 44% เกาหลี
อืม
44% สวีเดน 30% ประเทศพวกนี้
ครับ อืม
ถ้า ยูเครนหรือรัสเซียขอโทษทีครับรัสเซียไม่มีกำลังซื้อของมันจะมีผลกระทบกับเศรษฐกิจโลกไหม
อา ครับ โอ้โฮมีอย่างแรง
เราก็ต้องมาดูนะฮะว่า
อืม
ปีนี้เนี่ยผลจะเป็นยังไง
อืม ครับ อือฮึ
ปลายปีที่แล้วนี่ก็เริ่มมีผลกับไทยแล้ว
ใช่
ยกตัวอย่างนะฮะนักท่องเที่ยวรัสเซีย
อือฮึ
นะครับในช่วงเทศกาลเดือนที่แล้ว
ครับ อืม
มีรายงานข่าวว่าหายตกไปประมาณ 20% ในพัทยา
ว้าว ภูเก็ตด้วยสิ
70 กว่าเปอร์เซ็นต์
<chuckles> ครับ
นะฮะ
อะฮะ
นี่คือผลกระทบจากเหตุการณ์ยูเครนเหตุการณ์รูเบิลนะครับซึ่งต้องมีการจับตามองอยู่นะครับ
เออ ครับ อืม อะฮะ
รัฐบาลไทยจะทำยังไงจะมีมาตรการอะไรอันนี้ก็ต้องมาดูอีกทีจับตามองดูปีนี้ครับ
อืม ครับ เออ ครับและประเด็นตรงนี้เนี่ยผลกระทบจากรัสเซียซึ่งถูก อิทธิพลจากกรณีที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยูเครนรูเบิลตกน้ำมันตกแล้วระบบเศรษฐกิจของรัสเซียก็กำลังระส่ำระสายเนี่ย
ครับ
มันมีความเชื่อมโยงกับวิกฤตการณ์ราคาน้ำมันวิกฤตการณ์หุ้นที่เกิดขึ้นในช่วงเกือบจะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ยังไงไหมฮะ
ก็มีความเชื่อนะครับว่ามันเพราะน้ำมันตก
ครับ
นะครับ
อืม
แต่รูเบิลนี่ผมไม่ชัดเจน
ครับแต่ในรอบปีนี้ก็ดูเหมือนว่าน้ำมันก็ยังคงจะอ่อนตัวอย่างต่อเนื่อง
นะครับ ครับมีความเชื่อว่าราคาน้ำมันก็คงอ่อนตัวไปเรื่อยๆ
ครับอือฮึ
นะฮะก็ต้องดูว่าค่าน้ำค่าไฟ
อ่า
นะมันจะถูกลงหรือเปล่า
<laughs> ครับ
มีข่าวอีกข่าวหนึ่ง
ครับ
นะฮะเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นแล้วสำหรับปีนี้ซึ่งจริงๆเราพูดกันมานานแล้ว
อืม ครับ
ถือว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีซึ่ง AEC ต้องเกิด
อ
นะฮะ
ืม
อาเซียน Economic Community ต้องเกิดซึ่งเราพูดกันมานานแล้วนะฮะสักปี
ครับ อ่าฮะ
2 ปีที่ผ่านมา
ใช่ใช่
แล้วเราก็ต้องดูต้องอธิบายนิดนึงนะฮะ
ครับ
ว่าไม่ใช่ว่าวันที่ตอนนี้วันที่ 11 แล้วใช่ไหมฮะเอ้ยตอนนี้มี
ใช่
AEC
อืมอ่าฮะ
ไม่ใช่ เหมือน AFTA
ครับ
ASEAN Free Trade Area ซึ่งเริ่มประมาณสัก
อื ม
10 กว่าปีมากกว่า 10 กว่าปีที่แล้วนะฮะคือให้ลดกำแพงภาษีให้เป็น 0% ขบวนการนี้ก็ใช้เวลาเป็น
ครับ ใช่
10 ปี
อืม ครับ
กว่าจะบรรลุความสำเร็จ
อ่า
ใช่ไหมฮะ เราต้องเข้าใจว่า AEC ไม่ใช่เกิดวันนี้
ครับ
AEC ต้องใช้เวลา
อืมใช่
นะครับ แล้วหัวใจของ AEC คือให้มีความเชื่อมโยงกันต่อเนื่องในกลุ่มประเทศอาเซียนเขาเรียกว่า
อืม ครับ
connectivity นะครับ
อืม
เพื่อจะดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศเข้ามา
การเคลื่อนย้ายทั้งคนทั้งสินค้าเป็นไปโดยที่ไม่มีพรมแดน
ใช่ ใช่ครับ
อ่าฮะ
แล้วก็รัฐบาลปีที่แล้วก็เริ่มตรงนี้แล้ว
ครับอืม
นะฮะ สังเกตไหมฮะ ไปจับมือกับจีนเพื่อให้มาลงทุนใน
ครับ
infrastructure
อ่า
นะฮะ ในรัฐบาลเราต้องยอมรับว่าเรื่องระบบรางรถไฟของเรานี่ต้องมีการพัฒนา
ครับ ใช่
ต้องมีการปฏิรูปอย่างต้องเปลี่ยนนะพูดง่ายๆ
ครับอืม
เพราะมันเก่ามาแล้วหลายปีนะฮะ
ใช่
ขณะเดียวกันเราก็มีนโยบายจากรัฐบาลใช่ไหมฮะให้มีเขต
เศรษฐกิจพิเศษครับ
เศรษฐกิจพิเศษ ตามแนวชายแดน
ตามตะเข็บชายแดนครับ
ซึ่งในหลายคนก็คิดว่าเออเนี่ยนโยบายนี้จะดึงดูดให้นักลงทุนเข้ามาลงทุน
อืม ครับ
นี่ก็ต้องดูต่อว่า
อ่า
โครงการพวกนี้เดินต่อเนื่องหรือไม่
ครับ
จะดึงนักลงทุนเข้ามาในประเทศไทยในอาเซียน
อืม ครับ
มากน้อยขนาดไหน แต่ต้องทำใจนะฮะไม่ใช่ว่ามันจะเกิดขึ้นปีนี้นะฮะ
อืม ใช่ ก็คือเป็นการเตรียมตัว
มันเป็นขบวนการใช่มันต้องใช้เวลา
เพิ่มความเข้มข้นไปเรื่อยๆ ครับผม ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณพิชัยอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ ยินดีครับ
คุณผู้ชมครับช่วงเวลาของวิเคราะห์เจาะโลกกับคุณพิชัยชื่นสุขสวัสดิ์บรรณาธิการบริหารของสื่อพิมพ์แบงกอกโพสต์สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับในช่วงหน้าเราไปติดตามช่วงของ VIP Talk กันต่อครับ